สวัสดีครับคุณดู
สวัสดีครับคนดู
สวัสดีครับบอสพงษ์
สวัสดีครับบอสทอม
อ่ะวันนี้เรามาอยู่กับหูฟัง
หูฟังของ Baseus
Baseus นะฮะ
มันออกเสียงว่า Baseus ใช่ไหม
ใช่ครับมันออกเสียงว่า Baseus
คือยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ย ไม่รู้อ่านว่าอะไร
อ่าฮะ
อ่า แต่ว่าตอนนี้เขาแบบเขามาขายที่ไทย
อ่าเขามีไกด์เขามี
ชัดเจน
guideline มาให้บอกว่าให้อ่านว่า
อ่า
Baseus นะครับ
อ่า
ก็จริงๆแล้วจะอ่านว่าอะไรเนี่ย ก็ถือว่าเข้าใจตรงกันละกัน เพราะว่าอีกยี่ห้อหนึ่งเขาก็เคยมีปัญหานี้มาเป็นสิบปี
ไม่ใช่อีกยี่ห้อหนึ่ง หลายยี่ห้อเลย หลายยี่ห้อเลย
แบบว่าบอกให้อ่านอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ
อืม
ซี อี โอ ขึ้น present บนหน้า
เขาก็เรียกอีกแบบ
Keynote เรียกอีกแบบหนึ่งครับเออก็อ่ะถือว่าอย่างนี้ตามที่เขาบอกมาว่าก็เรียก
อ่า
Baseus นะครับ อ่ะวันนี้เรามากับหูฟัง Baseus ทั้งหมด สาม รุ่นก็คือ
อันนี้ Eli
Eli Sport หนึ่ง
อ่าถ้าอ่านเป็นแนวอีสานจะอีลี่
อีหลีเออเออเออจริงๆเดานะว่ามันมาจากคำว่า
<laughs>
Elite
อ๋อ Elite อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
เอ่อ Elite แล้วก็ย่อมาเป็น Eli อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้นะครับ
อ่า
Bowie เอ็ม แซด สิบ นะฮะ
อ่า
จะเรียกแบบสลับกันทุกทีเลย เพราะว่าพอเวลาเรียก Eli เงี้ย Eli Sport หนึ่ง มันดูแปลกๆรู้สึกว่ามันต้องเป็น
อืม อ่า
Eli Sport หนึ่ง
โอเค เอางี้ เอางี้
อ่า
Eli หรือ Eli เนี่ย เราเรียกว่า
เออ
Open Ear
อ่า Open Ear อ่ะส่วนอันนี้
อ่า ส่วน Bowie เราเรียก In Ear
In Ear ใช่
อ่า เพราะมันเป็นหูฟังประเภท In Ear ไป
อ่า
อ่า
อันนี้เรียกอะไรนะ
Open Ear
อ่า โอเค
อ่า
ส่วนอันนี้ก็เป็น
อ่า Headphone On Ear อ่า
On Ear อ่า มันเป็น On Ear หรือเป็น Over Ear นี้ น่าจะ เป็น
Over Ear
Over Ear
อ่า
เพราะว่ามันก็ครอบหูอยู่นะ
ใช่ใช่ อันนี้ชื่อรุ่นอะไร
อันนี้ Bowie เอช วัน ไอ เอช หนึ่ง ไอ นะฮะ เอช หนึ่ง ไอ เอ็ม แซด สิบ แล้วก็
แล้วก็ Eli อ่าแต่ว่าเราเรียกว่า
อืม
In Ear Open Ear แล้วก็ Over Ear
Over Ear
อ่า เรียกตามประเภทหูฟังเลยจะได้ไม่ต้องจำชื่อรุ่นกันยากๆ
ใช่ครับผม อ่า จริงๆเราเมื่อกี้ยังงงเลยว่าตัวเองจำได้ยังไงอะไรเงี้ย อ่ะ เรามาเริ่มจากตัวนั้นก่อนเลยไหม
<laughs> ก็เอ่อ
เพราะเรามีสองสีเลยครับ
อ่า มีสองสีอ่า
นี่
จริงๆเขาเหมือนจะมีขายอีกสีด้วยมั้งไม่แน่ใจ
อ๋อเหรอ สีม่วงปะ
ไม่แน่ใจ
เออเออ น่าจะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์กดเข้าไปดูเองแล้วกัน
น่าจะสีม่วงถ้าจำไม่ผิด ใช่ครับผม
อ่ะ อ่า ผมเคยพูดในรีวิวหูฟังตัว airpods ไปว่าหูฟังที่เป็นแบบ over ear แบบเนี้ย คือเดี๋ยวนี้มันได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ
ก็มีคนมาถามไง
ใช่
มันได้รับความนิยมเหรอครับ
โอ้ย ตอนนี้ขายกันเกือบทุกยี่ห้อ เหลือแค่แบบ
<laughs>
เหลือแค่ Apple กับ Samsung มั้งที่ยังไม่ได้ทำ แต่ว่าแบบพวกแบรนด์อื่นๆ
อืมอืมอืม
เขาก็เริ่มทำกันเยอะละ
อ่ะ จุดเด่นของตัวนี้
จุดเด่นคือมันใส่สบายใส่ได้แบบทั้งวัน
ครับ อืม
มีเพื่อนวงที่เขาแบบก็บรรยาย
อืม
เป็นสายบรรยาย
อืม
ก็จะใส่ตัวเนี้ยฟังอะไรในรถไปอะไรเงี้ย
อื
แล้วเขาก็จะแบบ
ม
ไม่ได้ถอดอะขึ้นบรรยายจนบรรยายจบก็ไม่ได้ถอด
อ่าอ่า จริงเหรอแล้วเขาฟังแล้วเขาพูดแยกได้เหรอ
จริง ไม่ไม่ไม่คือเขาปิดเสียงแต่แค่แบบคือเขาลงจากรถเขาก็ปิดใช่ป่ะแต่แบบเขาก็ไม่ได้ถอดไงเพราะมันใส่สบาย
อ๋อ อ่าโอเคโอเค อ่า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 
เออแล้วก็แบบอ่าเวลาพงสอนบางวันน่ะที่พงใช้พวกเนี้ย
อืม
พงก็ใส่ทั้งวันแล้วก็อยู่ยาวก็ไม่ได้ถอดเก็บเหมือนกันเออคือมันใส่สบายกว่าแบบ
เออ อืม
อ่าเรียกว่าอะไร half half in ear หรือ semi in ear อะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่จุกยางอ่ะ
อืมอืมอืมอย่างเหมือน
เออ
airpods อย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ อันเนี้ยมันใส่สบายกว่า
อืม
อยู่ได้ทั้งวัน แล้วก็คนที่แบบออกกำลังกายอ่ะบางทีวิ่งอย่างเงี้ยไอหูฟังพวกนั้นบางทีมันอาจจะหลุดง่าย
อืม ใช่
บางทีไปสะกิดนิดนึงอาจจะหลุด แต่พวกเนี้ยมันเกี่ยวหูมันก็ไม่หลุดไง
คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ใช้หูฟังแบบ อินเอียร์ แล้วก็มีแบบ ear tip อะนะหลุดตลอดเลยไอ้ที่มีจุกยางเงี้ยเพราะว่าเป็นคนเหมือนกับหูลื่นไง
อืม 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 อืม
เวลาที่ใส่แบบนั้นออกกำลังกายเนี่ยก็คือจะลื่นหลุดอยู่ตลอดทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยหูฟังที่ใส่ออกกำลังกายมากที่สุดก็คือ airpods
อืม
สามป่ะที่ใช้
อ่าสามสาม
เออนั่นแหละก็ใช้ที่สุดคือจริงๆแล้วอยากจะซื้อ airpods รุ่นสองมาใช้เหมือนกันเพราะว่ามันใส่ง่ายนะตัวนั้นอะแล้วมันก็อยู่ติดหูแต่ว่าเผอิญว่าตอนนี้รุ่นที่ขายเนี่ยมันไม่มีแบบ wireless charge แล้ว
อืม อืม ไม่มีละ อ่า
เออมันจะมีแต่รุ่นที่ไม่มี wireless charge ใช่ป่ะก็เลยแบบว่า
อ่าฮะ
ไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะเรามาพูดถึงตัวนี้กันต่อลองใส่ไหมอันนี้เป็นแบบว่า
อืม
nitpick นิดนึงก็คือเวลาตัวเนี้ยเวลาที่เราเราดึงออกจากกล่องเนี่ยมันจะขัดความรู้สึกของเราที่ผ่านๆมาเลย
อ่า
เพราะว่าเวลาเราดึงปั๊บใช่ป่ะ เราต้องพลิกมันกลับเพื่อที่จะใส่
อ๋อใช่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 แต่ว่าพอใส่พอใส่เป็นอ่ะ
พอใส่บ่อยๆมันก็ชิน
จะรู้สึกว่ามันมันง่ายนะ
มันคือ ergo
เออมันคือโอโก้ที่ง่ายมากๆแล้วก็
อ่า อืม
คุณภาพเสียง โอเคด้วยนะ ไม่แย่เรียกว่าค่อนข้างดีเลยด้วยซ้
อันนี้อยากจะใส่ให้ดูอ่ะพงลองหันให้ดูนะครับว่าอันนี้คือใส่เวลาที่ไม่มีแว่นใช่ป่ะ
ำอ่ะใช่
ส่วนอันนี้ก็คือใส่เวลาที่ใส่แว่น
เฮ้ยเหมือนเตรียมกันมาเลยว่ะใส่แว่นกับไม่ใส่แว่น
เออเพราะธรรมดาก็ใส่แว่นเหมือนกันนะ <laughs> แต่วันนี้ไม่ใส่
เอ อ
<laughs> ก็คือใส่ได้นะ คือหลายๆคนที่ไม่เคยใส่หูฟังแบบนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเออเวลาที่มีสายคล้องๆเงี้ยมันจะรำคาญไหมอะไรเงี้ย ก็อย่างที่พงบอกเลยว่า คือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะรู้สึกบ้าง แต่พอเราใช้ไปสักพักเนี่ยมันจะชิน แล้วมันก็ไม่หนัก
ผมว่าตอนแรกอะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่สบายไหมแล้วพอมันไปสะกิดขาแว่นน่ะเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนน่ะแต่ว่าพอทิ้งเอาไว้อะเราก็จะลืมมันไปเลย
อืม อืม ใช่
เออแล้วก็ จุดที่มันต่างคือ มันไม่ได้เหมือนการเอาหูฟังอะ ใส่เข้าไปข้างในมันเหมือนมีลำโพงมาแนบอยู่ที่หูมากกว่า
อืม
เออรู้สึกว่าว่าเสียงมันจะแบบสบายกว่า
อืม
เออแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพวกเสียงเบสหรือว่ารายละเอียดเสียงอะไรเงี้ยมันอาจจะได้แบบ
ลดทอนลง
อ่ามันอาจจะจุกจิกได้ไม่เท่าอะไรเงี้ยเออ
อืม แต่ว่าส่วนที่ชอบอย่างหนึ่งแล้วนอกจากความโปร่งของทั้งเสียงแล้วก็ทั้งตัวความรู้สึกเนี่ยก็คือเบสมันถือว่าโอเคสำหรับพี่นะ
อืม
เบสมันจะมีความโปร่งๆหน่อยแต่ว่าเบสมันยังรู้สึกถึงลูกของเบสอยู่อะ
อ่ามีความเป็นทรงมีปริมาณ
เอ่อมีความเป็นทรงของเบสอยู่แล้วก็เสียงแหลมเสียงกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เนาะแล้วก็จุดเด่นของตัว หูฟังของ Baseus เนี่ยทั้งสามรุ่นเลยจริงๆแล้วที่เรามาลองเนี่ยก็คือมันจะมี low latency mode ด้วย
อ่าใช่
อ่า low latency mode ก็อาจจะเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเล่นเกม
อืม
หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ต้องบอกไว้ครับว่ามันลด latency ได้จริงๆแต่ว่ามันก็จะลด quality ของเสียงด้วยคือมันจะเหมือนกับว่ามีการ
อืม
บีบอัด range ของเสียงให้ให้ลดลงอะเสียงแหลมปลายๆอาจจะหายไป เสียงต่ำไม่รู้สึกว่าหายไปเท่าไหร่ แต่ว่าคือ fidelity ของเสียงเนี่ยมันจะลดลง แต่ว่ามันก็จะลด latency ลงได้จริง
ก็พูดง่ายๆว่ามันต้องการทำให้แบบตอบสนองไวอ่ะมันก็อาจจะต้องแบบลดการส่ง
ๆอ่า
Data ลงบ้าง
ใช่ก็คือเป็นเรื่องของฟิสิกส์
อ่ะโอเค
<laughs> ปกตินะ
อ่ะ
อ่ะ ประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยของ Baseus เนี่ยก็คือหูฟังทั้ง สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็นที่จุดราคาไหนก็ตาม มีแอป
อ๋อใช่ทุกอันน่ะต่อแอปได้
อ่าฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะ ใช้แอปอันเดียวกันหมดเลย
ใช่ไม่ต้องแยกบางยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งแอปเพื่ออะไร
เออ หรือว่าแอปนี้ใช้ได้สามรุ่น <laughs> อีกสามรุ่นต้องไปใช้อีกแอปหนึ่งยิ่งงงกว่าเดิมอีก
เออ เออ แล้วก็ทุกอันน่ะพอต่อแอปเดียวกันน่ะข้างในอ่ะเหมือนกันทุกทุกหูฟังทุกรุ่น
อืม ใช่ใช่ใช่ layout ในการเลือกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
โอเคก็มันก็หมายความว่าแบบอ่ะเขาพัฒนามาด้วยพื้นฐานเดียวกัน
ใช่ คือมันดูไม่แบบว่าสุ่มอะ
เออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> บางทีมันจะเหมือนซื้อของสุ่มอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่ดีที่สุดนะคือเวลาเราแบบใส่หูฟังอะรุ่นไหนก็แล้วแต่ของ Baseus อะพวก
อืม
gesture คำสั่งอะมันเหมือนกัน
อืม
คือบางยี่ห้ออะรุ่นหนึ่งรุ่นแบบสองสามรุ่นน่ะมันจะต้องมานั่งจำใหม่อะนึกออกไหม
อ่า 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 แล้วก็เซตได้ด้วยเข้าไปเซตได้เพิ่มเติมด้วย
ใช่ ใช่ อันเนี้ยก็คือซ้ายขวาเซตแยกได้ว่าซ้ายคำสั่งหนึ่งขวาคำสั่งหนึ่ง
ก็ อืม หนึ่งแตะสองแตะสามแตะอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า เลือกได้นะครับ เข้าไป customize ได้
ถ้า ถ้าเข้าใจไม่ผิดจะมีสองแตะสามแตะแล้วก็แตะค้าง
ตรงนี้แล้วแต่รุ่นนิดนึง แต่ละรุ่นอาจจะต่างกันนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีแบบ basic ที่ทำได้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าฮะ
อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบใน detail เนี่ย คือมันแล้วแต่การใช้งานของแต่ละตัวไงใช่ไหม
อืม
อ่ะเรามาพูดถึงความที่ว่ามันชื่อ Eli Sport ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันเหมาะกับคนออกกำลังกายแน่ๆ ออกกำลังกายแบบไหนล่ะครับ ผมคิดว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ outdoor อย่างเช่นการออกไปวิ่ง หรือการออกไปขี่จักรยาน
อืม
เพราะว่าข้อดีก็คือเราจะได้ยินเสียงจากรอบข้างด้วยใช่ไหมทำให้คือจะพูดว่าปลอดภัยก็คงไม่ใช่อย่างนั้นสักเท่าไหร่
อืม ข้างนอกอืม
แต่ว่ามันก็จะได้ยินเสียงข้างนอกแล้วก็มีความ awareness มากขึ้น
ดีกว่า อินเอียร์ แน่นอนอ่ะ
อ่าดีกว่าอินเดียแน่นอน แต่สำหรับคนที่ออกกำลังกายในฟิตเนสนะครับ
เสียงแอร์ลืมๆไหม
เสียงแอร์ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราไปไปฟิตเนสเงี้ยแล้วเราชอบฟังเพลงของตัวเองใช่ไหม
อ่ะอ๋อเผื่อแผ่คนข้าง
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น มันจะมีรีมิกซ์เสียงเพลงข้างนอกเข้ามาด้วยไง
ๆอ่ะอ๋อใช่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 เพราะเขาจะเปิดเพลงอยู่แล้วเออโอเคโอเค
เพราะว่าในฟิตเพราะว่า เพราะว่าในฟิตเนสเขาจะเปิดเพลงดังอยู่แล้วใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเราใส่อันเนี้ย
อ่าอ่าโอเค
มันก็จะแบบแทรกกัน คือส่วนตัวเนี่ยทอมจะแบบไปดูซีรีส์อะไรเงี้ย เวลาเดินบน treadmill อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆแล้วเวลายก weight ก็ดูซีรีส์ไปด้วย คือฟัง
อืม โอเค
แต่ว่าพอสมมติไปเช้าๆเงี้ย ยิมยังไม่ได้เปิดเพลงเงี้ย โอเคเลยแต่พอยิมเปิดเพลงเท่านั้นแหละ
อืม
อาพัทธาพัทธาอาพัทธาพัทธา คงไม่โดน YouTube แบนนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้บอกเอาไว้ให้รู้ว่านั่นแหละมัน Outdoor ดีกว่านะครับ
ย้อนนิดนึงที่เมื่อกี้บอกว่าคนข้างๆได้ยินน่ะมันไม่ใช่ได้ยินแบบง่ายๆนะ
มันได้ยินเหมือนเสียงกระซิบอะ
ใช่แต่เราต้องเปิดดังพอสมควรคนข้างๆถึงได้ยิน
เออต้องเปิดต้องเปิดสุดอะ
ใช่แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันนะอย่าเอาโอเคถ้าเกิดอยู่ห่างกันแบบสักเมตรหนึ่งอ่ะผมว่าไม่มีทางได้ยิน
อืม อืม คือลองแล้วเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลองด้วยการให้คนอื่นฟังไงเพราะว่าไม่มีคนอื่นนะฮะมีแต่เมียคนเดียวนะครับก็คือลองออกมาแบบว่าเปิดอยู่ใช่ไหมแล้วก็เอามาถืออย่างเงี้ยได้ยินแบบเหมือนเสียงกระซิบไม่ได้เสียงดังเนาะแต่ว่าเวลาที่เอาไปเสียบไว้ที่หูเนี่ยก็คือเสียงโอเค
อ่า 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 อืม อืม
อืมอ่ะอันนั้นก็จบไปนะครับกับ
Eli
Open Ear
อ่า Open Ear โอเค
Eli Sport วัน อ่าฮะต่อไปเรามาดูกันที่ตัว In Ear ดีกว่าครับอ่ะลืมบอกราคาพี่พงษ์
จำไม่ได้
สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัวนี้
อ่า ราคาน่ารักนะ
ราคาโอเคเลยนะครับสำหรับหูฟัง Open Ear ที่มีคุณภาพที่ถือว่าใช้งานได้เลยอ่ะต่อไปเรามาดูตัวถูกกันบ้างครับ ตัวถูกตัวนี้ก็คือ Baseus เอ็ม แซด สิบ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม In ear
หรือ In Ear อ่ะ In Ear ตัวนี้ก็มีรูปร่างที่เราค่อนข้างคุ้นเคยนะฮะ
<laughs> ดีชอบ
อ่า
พงชอบพงชอบ
คือภาษาอังกฤษเขามีคำที่บอกว่า if it ain't broken
อ่าฮะ
ก็คือ don't fix it นะถ้ามันไม่พังก็ไม่ต้องไปแก้มันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม แล้วในกล่องเนี่ยก็จะมี ear tips นะแต่มันแบบอยู่ล่างๆอ่ะเอออันนี้ต้องแบบแงะๆขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าโอเคแล้วชอบนะตรงดีไซน์ของมันเนี่ยมันมีความเก๋อยู่นิดนึงเห็นป่ะตรง
อ่า
ear tips อะมันจะมีสีส้มๆ
จะสีส้มๆเออ
เออเออเออก็คือมีความมีความเก๋อยู่นิดนึงใช่ครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีราคาขายอยู่ที่
จะได้ไม่จืดไป อ่า
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
พันสามเองเหรอ
ใช่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
ตอนแรกผมนึกว่าสองพัน
บาท
คือเสียงก็ดี
อันนี้คือราคา เอ็ม เอส อาร์ พี เลยนะยังไม่รวมลดยังไม่รวมอะไรเลยนะ
เฮ้ยคือเสียงมันดีมากนะ
เสียงดีเลยเสียงโอเคเลย มี
Noise cancelling ก็โอเคไม่ได้แบบไม่ได้เลิศเลอแต่ก็โอเค
Touch แล้วก็มี Touch Control นะครับ
ใช่
แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกได้ในแอปเหมือนกัน
ใช่
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่พูดเลยว่าจริงๆ แล้วนอกจากฟีเจอร์ที่เราบอกไปแล้วเนี่ย
มันปรับ อี คิว ได้ด้วย
มันจะมีการปรับ อี คิว ได้ด้วยนะครับ
มีแบบ preset มาให้ประมาณสิบ สิบหรือสิบสองอ่ะประมาณเนี้ยเยอะอยู่
อ่าฮะ แล้วก็อย่างบางตัวเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าให้แบบระบบเน้นเบสด้วย แต่ว่า
อ่ะ
สอง อันเนี่ยก็คือไม่สามารถเปิดพร้อมกันได้ เราต้องเลือกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ อี คิว เนี่ยมี preset มาให้เลือกเยอะมากแต่เราสามารถเข้าไปตั้งเองก็ได้เหมือนกัน custom เองได้ใช่
ใช่ custom เองได้ อืม
ตัวนี้ก็ เอ็ม แซด สิบ คุ้มไหม
<laughs> ตอนแรกนึกว่า สองพัน น่ะเพราะว่าในภาพเราอะ สองพัน ก็คุ้มแล้วคือพูดง่ายๆถ้าเกิดมีคนถามว่าแบบอันเนี้ยถ้าราคาเท่าไหร่ถึงกล้าแนะนำคนอื่นก็บอก
อ่าฮะ เออ
สองพัน
โอเค หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
พอมารู้ราคา พันสามร้อย
บาท ยังไม่ได้บอกว่ามี ANC ด้วยนะ
โอ้ย
มี Active Noise Cancellation แล้วก็มี Transparency Mode Transparent Mode ด้วย ใช่ไหม
มีปุ่ม pairing ด้วย
อ่ามีปุ่ม
เฮ้ยบางยี่ห้อไม่มีไง
ชาร์จ ชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี
พูดง่ายๆ อย่างเดียวที่มันมันแบบมันไม่มีอ่ะคือเออ
ก็คือชาร์จไร้สาย
ซึ่งในราคาพันสามถ้ามันมันมีมันก็บ้าแล้ว
เออ เออเออแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึงว่าตัวนี้ไม่มีชาร์จไร้สาย
ใช่
อืมก็แต่ว่าแบตอยู่ได้ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ลืมบอกอ่ะ
โอ้โหถึกว่ะ
เออก็รวมกล่องชาร์จรวมอะไรเงี้ยนะเออเออเออก็อันนั้นแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือมีเหมือนกันก็คือ
อ๋อโอเคโอเค
low latency mode active noise cancellation ใช่ไหมตัว active noise cancellation เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าเวลาที่นั่งเฉยๆ เสียงแอร์เสียงอะไรเงี้ยใช้งานได้โอเค
ดี อืม
ในรถไฟในอะไรเงี้ยก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเอ่อส่วนตัวแล้วมีการใช้งานแบบหนึ่งที่ได้ลองแล้วรู้สึกว่าตัว active noise cancellation มันทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
นั่งนั่งนั่งวิน
อืมอืมอืม
แล้วเสียงลมเนี่ยคือเหมือนกับว่าระบบประมวลผลของมันอ่ะไม่สามารถที่จะ
อ่าจัดการได้อ่า
จัดการกับเสียงที่มันตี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 ตลอดเวลาได้ แต่ก็ไม่มีอะไรยากครับก็ปิดไปก็แค่นั้นเอง
อืม จะบอกว่าเมืองไทยอ่ะเป็นประเทศที่
อืม
test พวกเนี้ยได้โหดที่สุดเกือบในโลกแล้วนะ
ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันใช่ปะ
ประเทศไหนที่จะมีมอไซค์เรือเครื่องบินรถไฟฟ้ารถไฟขับรถเองเดินข้างถนนพร้อมๆกันมันแทบไม่มีเลยนะ
อืม ใช่ อ่าฮะ
ต้องบอกว่าประเทศไทยอ่ะคือแบบอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังว่า
สิ่งแวดล้อมของเรามันทำให้ต้องอดทน
แล้วก็จะบอกว่าหลายๆแบรนด์ที่เขาเข้ามาทำตลาดที่ไทยอ่ะเขาพูดเลยว่าทำการตลาดที่ไทยหมายความว่าเขาจะแบบ develop product เอาประเทศไทยอ่ะยากเพราะว่าโจทย์มันเยอะมาก
โปรไฟล์มันเยอะมากนะครับ
เออเขาบอกว่าทำที่ไทยอะมันยาก
อืม
โอเคอันนี้เล่าให้ฟังขำๆ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ กับหูฟัง Over Ear หรือจะ On Ear ก็ประมาณนั้น Bowie เอช วัน ไอ อันนี้อ่ะถือครับพี่พงษ์ช่วยๆกันทำมาหากินบ้างอะไรบ้างนะครับ
อันเนี้ยเป็นหูฟังที่เมื่อกี้เราสองคนได้ลองแล้วก็รู้สึกว่า
<laughs>
อีหยังวะ
อันนี้เราพูดกันแบบตรงๆ เราต้องมาพูดกันแบบตรงๆนะครับ
อ่ะ
ว่าหูฟังเป็นหูฟังบลูทูธมี Active Noise Cancellation เหมือนกัน ใช้งานได้ดีพอสมควร ตรงนี้มีเอ่อก็มีปุ่มให้เรากดได้บนหูฟังอะเนาะแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ear pad ถือว่านุ่มดีนะใช้ได้เลย
นุ่ม นุ่มดีใช้ได้
แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบสายด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละครับ ให้พี่พงษ์เล่าครับ
ก็เรารู้สึกว่าครั้งแรกที่ลองแบบมีบลูทูธ
เดี๋ยวก่อน ขอนิดนึง ธรรมดาเวลาที่เราเห็นหูฟังเนี่ยนะ ที่มันเป็นบลูทูธกับมีสายเนี่ย เราก็จะคิดใช่ไหมในหัว ว่าต่อสายดีกว่า
แน่นอนแต่นี่มันสลับกัน
<laughs>
<laughs> คือบลูทูธดีกว่า
อ่ะ
อ่าเราคิดว่าเขาคงรู้แหละว่าสมัยเนี้ยคนคงไม่ค่อยได้ใช้สายเขาก็เลยเหมือนกับแบบเสียบสายมาแล้วก็
ใช่ อืม เน้นไปทางบลูทูธมากกว่า
ต่อความต้านทานอะลดกระแส
อืม
แล้วก็จบเลยอาจจะไม่ได้จัดการอะไรเยอะอะ
อาจจะประมาณนั้น ใช่ ก็คือตัวเนื้อเสียงเวลาที่ต่อบลูทูธอะไรเงี้ยดี แล้วก็ตัว เอช วัน ไอ เนี่ยครับ เป็นหูฟังใน สาม รุ่นที่เราเอามาลองเนี่ยนะ ที่เวลาที่เราเข้าไปปรับ อี คิว แล้วเนี่ย มันรู้สึกถึง อี คิว มากที่สุด
อ่า
คือ สอง ตัวนั้นเนี่ย มันจะ
มันจะนิดหน่อย
นิดหน่อย ใช่
เออ
เวลาที่เราปรับเปลี่ยนโหมดเนี่ย
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาที่เราปรับ อี คิว เนี่ย เสียงมันจะแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ เวลาที่ต่อบลูทูธเนี่ยนะ คือเสียงถือว่าโอเคเลย
อืม
มันก็ไม่ใช่หูฟัง high-end หรอก ด้วยราคาที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กับราคาคิดว่าดี
อืม อ่า
อ่า
คือมันก็เป็น multifunction เนอะมี Active Noise Cancellation ด้วย
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเสียบสายเนี่ยครับ
มันมันแปลกไป
<laughs> มันแปลกมากเลย คือเสียงมันเบา
อืม
แล้วเสียงมันก็บาง
ใช่บางแล้วเบสก็หายด้วย
อืม ใช่
อืม
แล้วตัวเนี้ยเป็นหูฟังที่ถ้าเกิดว่าเราเสียบสายปั๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องได้
อืม
ก็คือเราไม่สามารถใช้ระบบ Active Noise Cancellation เวลาที่เราเสียบสายได้ อันนี้ก็ฝากบอกเอาไว้ คือ point คือถ้าเกิดเอาว่าเอาไปใช้แบบไร้สายเงี้ย คือดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้แบบเสียบสายเนี่ย ก็คืออาจจะลองดูตัวอื่นหรือว่าแก้ขัดเฉยๆ
แค่แก้ขัดเฉย
ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ low latency ของตัวเนี้ย มีความรู้สึกว่าเสียงยังมาเต็มกว่าตัวอื่น
ๆอืม
นะครับ ก็คือแต่ละตัวเนี้มีจุดเด่นที่แตกต่างกันเนาะอันเนี้ย low latency เนี่ย
อือฮึ
เอาไปใช้เล่นเกมกับโทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรเงี้ย ยังมีความรู้สึกว่าเสียงมันยังมันยังมา คือมันมีความช้าไหมมันก็มีอยู่บ้างเนาะ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่เปิด low latency แล้วก็มันรองรับอันนี้ด้วย
อืม L
แอล เอช ดี ซีแต่ว่าเราใช้
อือฮึ
iOS นะครับ ก็จบที่ codec เดิมนะฮะเอ
เอ เอซี
เอซี นะฮะ
พอทุกสถาบันมาหุย Apple ใช้ เอ เอ ซี มาตั้งแต่ตั้งแต่สมัย iPod อ่ะ
เออ นั่นแหละ
เออ
ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งร้อยชั่วโมงอ่าฮะ
ร้อยชั่วโมง
เคลม หนึ่งร้อย ชั่วโมง ประมาณนั้น แล้วก็มีแอป มีอะไรสามารถเข้าไปปรับได้อย่างหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยคือมีจุดนิดนึง มีจุดนิดนึงว่าในแอปเนี่ยเขาใช้คำว่า
ว่า
gesture ว่า
อ่าฮะ
change ใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า gesture คือการกดนะครับเป็นปุ่ม
ปุ่ม <laughs>
<laughs> เป็นปุ่ม ก็ gesture เหมือนกันนะกด
อ่าอ่า
อ่ะ ประมาณนั้น สาม ตัว คือโดยรวมเนี่ยมีความรู้สึกว่า Baseus เข้ามาทำตลาดโฉมใหม่ในไทยคราวเนี้ย
อืม
คือแบบเข้ามาแบบตั้งใจมากเลยนะ เปิดช็อป วางขายหน้าออฟไลน์ วางขายบนออนไลน์ แบบว่าคือทุกอย่างเหมือนกับว่า rebrand ในประเทศไทย
มีอันนึงพงชอบมาก
คือ
สาย ยู เอส บี อ่ะที่เป็นตลับแล้วยืดออกอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เออพงเอาไปเมืองนอกมา
อืม
ผมมันทำให้แบบชีวิตง่ายมากเพราะว่าอยู่บนเครื่องเงี้ยจังหวะที่เราจะใช้อ่ะมันก็ต้องยืดใช่ป่ะแต่จังหวะที่แบบ
อืม ยืด
เราจะเก็บของอ่ะ
มันก็ต้องหด
พอเป็นสายมันต้องม้วนๆใช่ป่ะแต่เนี้ยมัน
อ่า
หดมาเป็นตลับอ่ะ
อ่า
มันง่าย
เขาเป็นอันดับหนึ่งรู้ป่ะ คือไอเนี่ยมันจะมี คือ segment มันเป็น segment ที่เล็กมากนะแต่ว่าเขาอะเขียนไว้ว่าเขาว่าเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งใน
อืม
segment ที่เรียกว่า retractable power
อืม
เอ่อ accessories ก็คือไอที่แบบว่ายืดได้หดได้เงี้ยเออ
อ๋อ อ่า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 อา
เขามาเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็
อ๋อ
นอกจากนั้นอ่ะเขาก็เป็นแบบเจ้าแรกๆที่ผลิตอุปกรณ์ด้วยเทคโนโลยีเอ่อ
แกนป่ะ
gallium nitride ออกมาใช่ไหม ก็ตอนนี้ทุกเจ้าก็เป็น GaN หมดแล้ว
อ่า
ที่ชาร์จ Apple ก็เป็น GaN แล้วป่ะเดี๋ยวนี้
ไม่แน่ใจ อันนี้บูลลี่
<laughs> เออ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกลิงก์ต่างๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ อ่ะ
ก่อนสรุป
ครับ
สามตัวเนี้ยชอบตัวไหนสุด
ชอบตัวไหนสุดชอบตัวนี้
อ่า
เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันมันมันต่างแตกต่างจากที่เราเคยใช้มาก่อนมัน
ประสบการณ์มันดีเนาะ
เดี๋ยวพอเราจะพูดภาษาอังกฤษเดี๋ยวคนก็จะมาคอมเมนต์อีกว่าพูดไทยคำอังกฤษคำอะไรเงี้ย
ก็เปลี่ยนเป็นไทยคำอังกฤษสองคำ
มัน exceed expectation เนอะก็คือมันมากกว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันจะได้อะไรเงี้ยอ่ะพี่พงษ์ล่ะครับชอบตัวไหนที่สุดครับ
อ่า อ่า ชอบ อินเอียร์ มากสุด
เนี่ยเหรอ
คือตกใจกับราคา
เออ
คือโอเค
นี่ไม่รู้ไม่รู้ราคา
ไม่รู้ราคาไง
ใช้มาไม่รู้ราคาด้วย
เออเอาจริงเคยใช้ก่อนที่พี่ทอมจะมาชวนอัดวิดีโอ
เออเออเออ
เราก็แบบไม่รู้ราคาเออเพราะว่าเพื่อนให้มาอ่ะแต่ว่าถามว่า
เออ เออ
Eli Eli Eli
Elite
Elite ก็มันก็ดีไม่ใช่มันไม่ดีมันดีแต่เพียงแต่เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยพอเทียบกับราคาเรารู้สึกมันคุ้มค่ามากกว่าอ่ะแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวนั้นน่ะมันให้อะไรคือมันให้ประสบการณ์ที่ใหม่มาก
เออ เออ ใช่ อืม
คือโอเคแม้ว่าพงจะใช้ over ear เอ่อ open ear มาหลายตัวแต่คนที่ไม่เคยใช้อ่ะพงอยากให้แบบหาลอง
อืม
อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเหมาะกับหูฟัง open ear มากกว่าก็ได้
อืม กำแพงราคามันก็ลดลงแล้วอะเนาะใช่ไหม
ใช่ของของแบบเมื่อก่อนมันจะแบบตัวดีๆมันอยู่ประมาณแบบ ห้าพัน อัพ
อืม
แต่อันเนี้ยพงว่าแบบราคามันถูกกว่าเยอะแต่มันต่างกันไม่เยอะอะ
ใช่
แค่ตลับมันใหญ่กว่ากับดีไซน์ถูกใจไม่ถูกใจไม่อันนี้มันรสนิยมใช่ป่ะแต่คุณภาพอะพงว่ามันมันสู้ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ พอพูดถึงดีไซน์แล้วอะก็คือโดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่าไอเขาเรียกว่าอะไรอะ transparent เนี่ย
อ่ะ
ที่มันโปร่งแสงเนี่ยมันเป็นเหมือนดาบสองคม
อ่ะ อืม
เพราะว่าหนึ่งคือโอเคมันทำให้เราเห็นว่าข้างในชาร์จหรือเปล่าใช่ป่ะแต่สองก็คือมันเป็น
อืม
<laughs> fingerprint magnet อะมันทำให้มันติดลายนิ้วมืออะไรเงี้ยค่อนข้างง่ายไงแล้วก็มันจะเห็นความสึกหรอของเคสค่อนข้างง่ายด้วยใช่ไหม
อ๋อ อ่าใช่เวลามีรอยอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะง่ายหน่อย
ใช่ อืมแต่ว่ามันก็ซื้อมาใช้อ่ะใช่ไหม iPhone เราทรงกว่านี้อีก <laughs> อ่ะประมาณนั้นครับเอ่อสรุปว่าถ้าเกิดว่าออกกำลังกาย outdoor นะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ
อืม
ถ้าชอบ over ear เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ active noise cancellation เนี่ย ตัวนี้ราคาถือว่าดีมาก
มันมีตัวไหนราคาไม่ดีบ้าง
<laughs> ราคาดีทุกตัวเลย อ่ะ ส่วนพี่พงศ์ก็ชอบ in ear นะครับ ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย
พันสามร้อย พันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้เป็น เอ็ม เอส อาร์ พี ด้วยนะ มันต้องมีคูปองลดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอยู่แล้วก็
เออแต่ว่าพอเป็นของถูกแบบเนี้ยพงคิดว่าในอนาคตอ่ะอาจจะมีของปลอม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดราคามันดิฟกันเยอะอ่ะพงอยากให้เช็คดีๆ
อ่า
ถ้าซื้อ Official ได้ยิ่งดี
ใช่ครับ ยังไงเราใส่ไว้ในลิงก์ Official นะครับ หรือว่าหาซื้อได้ตามร้านค้า ไอ ที ชั้นนำหลายๆร้านเลย
โอเคเพราะว่าตอนนี้เขาแบบขายออฟไลน์ด้วยโอเค
ออฟไลน์ ด้วย โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ยังไงอย่าลืม ฝากกดไลค์ Subscribe ใส่กระดิ่ง
กดซื้อด้วย
กดซื้อด้วย
<laughs> โอเค
<laughs> ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ